ตอนนี้น้องแกะมาต้อนรับนักท่องเที่ยวฮะ เหมือนมาพักผ่อนตรงนี้หมดเลยนะฮะโอ้โห เต็มเลยฮะ ในช่วงตอนก่อนเที่ยงนะครับ ทุกคน โอ้โห นอนเต็มเลยนะฮะตอนนี้ฮะ นี่ฮะ จ๊ะเอ๋ <laughs> โอ้นอนสบายมากเลยอ่ะ ชิลบรรยากาศหนาวๆนะฮะ หลังวิวสวยๆในริมกกนะครับ จ๊ะเอ๋ <laughs> นอนพักผ่อนนะ นี่ฮะ โอ้โห นั่งสบายนอนสบายเลย แต่ละตัว จ๊ะเอ๋ นี่ไม่ต้องไล่ไปตามถ่ายรูปครับ ตอนนี้น้องๆมานั่งรอ ให้ถ่ายรูปกันตรงนี้เลยนะครับ เนี่ยฮะ อย่างนี้น้องได้ถ่ายรูปง่ายๆเลยเนาะ โอ้โหแต่ละตัวสบายๆหมดเลย นี่ฮะ โอ้โห โอ้ยน้องน่ารักมากเลย <laughs> โอ้โห <chuckles> โอ้โห วิวก็สวยครับ บรรยากาศก็ดีครับ นักท่องเที่ยวก็มาให้อาหารนะฮะ เนี่ยไม่ไปไหนไกลเลยครับ ตอนนี้น้องแกะมา <chuckles> ทักทายกัน นอนทักทายรอให้ถ่ายรูปตรงกลางกันเลย วิวก็สวยครับ นอนสบายสบาย มีโอกาสมาถ่ายได้นะ น้องแกะยืนถ่ายให้ถ่ายเต็มที่เลยนะครับ ทั้งนั่ง ทั้งนอน นะครับ วิวก็สวยครับ อากาศดีมากครับ อย่าลืมมาเที่ยวกันนะครับทุกคน ที่ฟาร์มแกะอบอนโซ ยามามิสึนะฮะ ที่บ้านป่าอ้อแม่ยาวเองนะครับ บรรยากาศโคตรดีอะ